กาศนะ มีความสุขครับคุณผู้ชมครับ วันนี้พอเรามาอยู่กับวิถีปฏิบัติของคนที่อยู่ริมน้ำที่สุพรรณบุรี
ครับ
ขอบคุณพี่โสพลมากครับที่ที่ให้เราได้มาถ่ายทำนะฮะท้ายนี้ครับเดี๋ยวให้พี่โสพลครับเชิญชวนคุณผู้ชมมาเที่ยวมาเห็นวิถีชีวิตของคนริมน้ำที่อำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีเลยเชิญครับ
ครับก็ขอเรียนเชิญท่านผู้ชมนะครับมาเยี่ยมชมวิถีชีวิตของคนสุพรรณนะครับลุ่มแม่น้ำสุพรรณนะครับ มาเรียนรู้วิถีการเป็นอยู่ของคนสุพรรณนะครับบ้านสวนแผ่นดินแม่ยินดีต้อนรับนะครับเราขอต้อนรับท่าน เหมือนเป็นเสมือนเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับขอเรียนเชิญนะครับ
วันหนึ่งชีวิตในมุมหนึ่งเราอยากอยู่ในบ้านบ้านทรงไทยเป็นบ้านไม้ทั้งหลังเนี่ยฮะและมีวิถีชีวิตที่ออกมานั่งอยู่ริมน้ำและเห็น คนที่ยังใช้ชีวิตอยู่ในย่านนี้นะฮะและตรงนี้ยังไม่ได้ถูกบุกรุกอะไรมากครับคุณผู้ชมยังคงมีความเป็นธรรมชาติอยู่บ้านสวนแผ่นดินแม่ครับอำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีครับวันนี้ขอบคุณเป็นอย่างมากครับพี่โสพลพันธุครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับโอ้โหดูแลอย่างดี
ครับ ครับ
อิ่มเลยฮะคุณผู้ชมครับมีความสุขแบบนี้เนี่ยฮะ มหัศจรรย์ธรรมชาติครับ
เปรียบสายน้ำรักป่ากลมเกลียว ปลูกป่าไว้เพื่อใคร สักคน เปรียบสายน้ำรักป่ากลมเกลียว ปลูกป่าไว้เพื่อใคร สักคน
เที่ยวบ้านสวนเพลิดเพลินสุขใจ บ้านทรงไทยโอรานสะอาดตา ธรรมชาติงดงามด้วยพฤกษา สัมมนาพักผ่อนหย่อนใจ ยินดีต้อนรับใส่ใจดูแล สะดวกสบายที่พักเลิศหรู ให้มาชมมาสัมผัสดู ทั้งเป็นหมู่คณะก็ยินดี เชิญครับเชิญคุณมา เที่ยวบางปลามา ล่องเรือแม่น้ำสุพรรณ นั่งรถชมทุ่งวิถีชาวบ้าน ริมรถอาหารแพโสภาพาสุขใจ ไปไปไปสุพรร น สนุกสุขสันต์อิ่มท้องอิ่มใจ มาสิมาจะพาไป ไม่ไกลไม่ไกลล่องเรือชมไพรชมท้องทุ่งนา เที่ยวบ้านสวนสุขใจสบายแน่ บ้านสวนบ้านแม่ยินดีต้อนรับทุกเวลา
นี่เป็นความชื่นชอบส่วนตัวอีกหนึ่งเรื่องนะครับคุณผู้ชมครับที่ผมได้เห็นวิถีชีวิตของชุมชนที่อยู่ริมแม่น้ำท่าจีนหรือแม่น้ำสุพรรณบุรีครับที่บ้านสวนแผ่นดินแม่ครับอยู่ในอำเภอบางปะมาครับจังหวัดสุพรรณบุรีเราได้เห็นเรือนไทยครับได้เรียนรู้ว่าการทำเรือนไทยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะฮะและกว่าจะได้ขนาดนี้ครับคุณผู้ชมครับ ต้องใช้ความตั้งใจเป็นอย่างมากใช้ความพยายามเป็นอย่างมากใช้เงินเยอะมากนะฮะแต่ส่วนหนึ่งแล้วก็คือเป้าหมายก็คือเขาต้องการให้ความเป็นไทยยังคงอยู่ในพื้นที่ที่สุพรรณบุรีครับนี่คือบ้านสวนแผ่นดินแม่ครับเอาละฮะก่อนจากกันไปวันนี้ครับต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมากครับสำหรับสองเจ็ดรีสอร์ทครับที่เอื้อเฟื้อที่พักกับผมและก็ทีมงานขอบคุณในการดูแลจริงๆฮะที่นี่เขาสุดยอดครับ และขอบคุณการท่องเที่ยวประเทศไทยครับสุพรรณบุรีครับทททสุพรรณบุรีที่อำนวยความสะดวกในการถ่ายทำขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ บ้า จะไปจบถ่ายผมจะไปจบที่ควาย
คือแดดอ่อนๆตอนเช้า ในวันเริ่มใหม่ คือลมเย็นๆสด
ตำบลบ้านแหลมนี่ก็หมายถึงบ้านหมู่บ้านเนี้ยเห็นบ้านทรงไทยเยอะทรงไทยคือแหลมๆนี่เลยเรียกตำบลบ้านแหลม มีที่มาหมดเลยนะครับ
เอองั้นรามอินทราผมต้องเปลี่ยนชื่อครับเป็นบ้านน้ำน้ำท่วม
ครับ
วันนี้มีโอกาสได้เจอเจ้าของบ้านครับขออนุญาตตรงนี้นี่นี่เด็กวัดเด็กวัดเด็กวัดถ่ายรูปคู่คุณแม่หน่อยมาพี่โสมเชิญครับหนึ่งสอง
อยู่ไกลไกลโลกคือความงดงามมหัศจรรย์เหนือใคร เก็บไว้ให้นานๆ